ภาคอีสานเป็นหนึ่งในภาคของประเทศไทยที่มีวัฒนธรรม ประเพณี และป่าไม้ที่เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ วันนี้เราขอเชิญชวนทุกท่านมาเที่ยว ห้า จังหวัดในภาคอีสานกันค่ะ เอาล่ะค่ะพี่น้อง มื้อนี้เราสิพาไปเบิ่งหม้องเที่ยวจังหวัดร้อยเอ็ด มีหม้องใดกันแหน่ไปเบิ่งกันเลยจ้า ที่แรกก็คือเจดีย์มหามงคลบัว สร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์ของหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน เป็นเจดีย์ที่เหลืองทองอร่ามขนาดใหญ่ ผู้ใดอยากเที่ยวชมก็ไปได้ทุกมื้อเด้อจ้า ต่อไปวัดที่บ่ควรพลาดของร้อยเอ็ดก็คือ พระมหาเจดีย์ชัยมงคล เป็นเจดีย์ที่มีขนาดใหญ่ งดงามมากที่สุดแห่งหนึ่งของเมืองไทย ตั้งอยู่บ้านโคกกลาง ตำบลผาน้ำย้อย อำเภอหนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ด ที่ต่อมาก็จะเป็นบึงพลาญชัย ตั้งอยู่บริเวณกลางเมืองร้อยเอ็ด เป็นบึงขนาดใหญ่ มีเนื้อที่ถึง สองแสน ตารางกิโลเมตร ในวันสำคัญจะมีการเปิดน้ำพุให้ชมกันอีกด้วย ขออนุญาตเว้าไทยเด้อจ้าเมื่อย จังหวัดยโสธรเป็นจังหวัดขนาดเล็กในเขตภาคอีสานตอนล่าง จังหวัดแห่งนี้มีชื่อเสียงในเรื่องบั้งไฟพญานาค และยังมีแหล่งท่องเที่ยวที่โดดเด่น ไม่ว่าจะเป็นทางด้านประวัติศาสตร์ อารยธรรม วัฒนธรรม จนถึงแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ ที่ยังคงมีความอุดมสมบูรณ์อยู่มาก จังหวัดขอนแก่น ที่ที่น่าเที่ยวของจังหวัดขอนแก่นคือ บึงแก่นนคร ตั้งอยู่ในเทศบาลกลางเมืองขอนแก่น เป็นบึงขนาดใหญ่ มีเนื้อที่ หกร้อยสาม ไร่ เป็นที่ประดิษฐานอนุสาวรีย์เจ้าเพียเมืองแผน ผู้ก่อตั้งเมืองขอนแก่น และเป็นสถานที่ที่นิยมมาพักผ่อนหย่อนใจ จังหวัดนครราชสีมา โคราชบ้านเอ็ง อีอี แหล่งท่องเที่ยวที่จะมานำเสนอคือ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ประกอบด้วยเทือกเขาสลับซับซ้อนกัน ซึ่งเป็นยอดเขาสูง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด เมตร จากระดับน้ำทะเล เป็นแหล่งกำเนิดแม่น้ำปราจีนบุรี แม่น้ำนครนายก ลำตะคอง ลำพะเพิง ห้วยมวกเหล็ก ลักษณะภูมิอากาศมีสภาพเป็นป่ารกทึบ และได้รับอิทธิพลจากมรสุม ทำให้เกิดฝนตกตามฤดูกาล เหมาะแก่การท่องเที่ยวและประกอบกิจกรรมนันทนาการชนิดต่างๆ จังหวัดชัยภูมิ แหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดชัยภูมิที่จะมานำเสนอคือ น้ำตกตาดโตน ครอบคลุมพื้นที่อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิ เป็นส่วนหนึ่งของเทือกเขาภูแลนคา มีพื้นที่ทั้งหมดประมาณ สองร้อยสิบเจ็ด ตารางกิโลเมตร พันธุ์ไม้สำคัญประกอบด้วย ป่าเต็งรัง ป่าดิบแล้ง ท่านใดอยากมาเที่ยวน้ำตกตาดโตน มาได้วันจันทร์ถึงศุกร์ ยกเว้นวันหยุดนักขัตฤกษ์ ยกเว้นเฉพาะหน้าฝน เพราะมีน้ำมาก อาจจะเกิดอันตรายได้ เป็นจั่งใดแหน่พี่น้อง เมืองมีแต่แนวเป็นตาเบิ่ง มีโอกาสอย่าลืมมาเที่ยวเด้อพี่น้อง